สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นวันนี้อยู่กับเรา3คนครับผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับเจอหน้าเรา3 คนแบบนี้นะครับ
อืม
ครับ
แน่นอนว่าเราจะมีประเด็นนะครับต่างๆที่น่าสน
ครับ
ใช่ครับ
ใจมาวิเคราะห์เจาะลึกกันแบบเน้นๆเลย
เน้นๆเลย
นะครับวันนี้จะมาในหัวข้อของทิศทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้นะครับพอเชื่อเหลือเกินว่าในตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยจะต้องจับตามองไปที่
ครับ
ครับ
ทิศทางหลังจากนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแนวไหนบ้างเพราะว่าเขา
ใช่
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือใหม่
แล้วก็เราจะมาเจาะสาเหตุกันด้วยว่าทำไม
ครับ
ครับ
โชเซ่มูรินโญ่ถึงโดนปลดจากตำแหน่งกุนซือปีศาจแดง
ถูกต้องนะครับหัวข้อที่เราจะยกมาในวันนี้นะครับมีอ้างอิงชัดเจน
ครับ ครับ
จากสื่อของอังกฤษนะ
อืม
ครับ
ครับเป็นสำนักข่าว Sky Sport และสำนักข่าว BBC
ครับผม ครับ
นะครับเป็น2สื่อที่เชื่อถือได้มากที่สุด
อ่า แล้วนอกจากเรื่องของมูรินโญ่นะครับยังมีเรื่องของโซชาด้วยที่ตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการตามที่คาดหมายด้วย
ครับ ถูกต้อง
ได้เป็นกุนซือชั่วคราวจนจบซีซั่นเดี๋ยว
อ่า ครับ
ครับ
เราจะมาวิเคราะห์กันด้วยว่าทิศทางของแมนยูหลังจากนี้เป็นยังไง
ได้โซชามาแล้วจะทำยังไงต่อเออ
ใช่ครับ
นะครับการพูดถึงอนาคตนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นหลังจากที่มีการตัดสินใจแยกทางกับโชเซ่
ครับ
มูรินโญ่
ครับผม
นะครับพอหลังจากนี้ไปนะครับคนที่เคยมีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ตอนที่แมนยูเนี่ยฟอร์มตกต่ำไปโอ้โห
ครับ
อ่า
มีหลายคนเลยที่ผุดชื่อขึ้นมานะครับไหนจะเป็นซีดีซีดาน
อ่าฮะ
ครับ
นะครับมาริโอโปเชติโน่นะครับหรือคนอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ทว่าการที่แต่งตั้งขึ้นมาชั่วคราวแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยไปเล็งเห็นว่าเอ้ยแล้วจะมีการแต่งตั้งถาวรหรือเปล่า
ครับ อืม
โซชาเนี่ยจะดีพอจะรับหน้าที่นี้ไหม
ครับ
อ่า
นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับประเด็นแรกเนี่ยไปดูทาง Sky Sport กันก่อนนะครับเขามาชี้ให้เห็นถึงปัญหาหลักๆเลย
ครับ อืม
ยกหัวข้อขึ้นมาว่าเอ๊ะเพราะเหตุใดนะมูรินโญ่เนี่ยถึงจะต้องอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป
ครับ
นะครับหัวข้อแรกปัญหาที่เกิดขึ้นกับปอป็อกบา
อ่า
ก็ปอป็อกบาเนี่ยจริงๆมูรินโญ่ก็เป็นคนซื้อมาเอง
<laughs> ครับผม
<laughs> เป็นคนที่ซื้อมาจากยูเวนตุส89 ล้านปอนด์ตอนนั้นก็เป็นสถิติโลกและตอนที่ซื้อเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ชมกันมูรินโญ่ชมเลยว่าป็อกบาเป็นหัวใจของสโมสรนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
อืม ครับ
พอผ่านไปมันเริ่มมีปัญหาไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นจริงๆน่าจะเริ่มสักฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
อย่างเช่นเกมยุโรปที่เจอกับเซบีย่า
ถูกต้อง
ป็อกบาก็มีชื่อเป็นตัวสำรองหรือจะเป็นฤดูกาลนี้ที่ป็อกบาเคยได้รับเลือกเป็นรองกัปตันทีม
อืม ครับ
แต่สุดท้ายป็อกบารักษาเอาไว้ไม่ได้ ทำให้มูรินโญ่ยึดคืนกลับไป
อืม
เรียกได้ว่าปัญหาค่อยๆเกิดขึ้นในตั้งแต่ปีที่2
อืม
ครับ
และจนมาปีที่3ในปัญหาระหว่างทั้งคู่เริ่มชัดมากขึ้น
ครับ
จากบอกว่าเป็นหัวใจเนี่ยผมว่าตอนนี้กลายเป็นสารพิษของกันและ
อ่
อืมอืม
กันไปแล้ว นะ
นะครับคือตามภาษาสุภาษิตบ้านเราคือ
า
ครับ
เอาหอกมาทิ่มแทงตัวเอง
เออ
นะครับคือเป็นคนดึงกลับมาเพื่อที่จะหวังว่าโอ้โหฟอร์มที่เล่นให้กับยูเวนตุส
ครับ
ครับ
เป็นฟอร์มที่ระดับสุดยอดมากไหนจะกลับทีมชาติฝรั่งเศสอีก
อืม
อืม
นะครับโอ้โหโดนสื่อโจมตีต่างๆนานาว่าทำไมฝรั่งเศสเนี่ยถึงเป็นป็อกบาอีกคนนึงนะครับทำไมกับแมนยูถึงเป็นป็อกบาอีกคนนึง
ครับ แล้วยิ่งภาพตอนที่มูรินโญ่โดนปลดป็อกบา
ครับ
อืม
ไปโพสต์แป๊บหนึ่ง
อืม
โอ้โห
caption this
แคปชั่นดีแล้วทำหน้าแบบ
เบย
ครับ
อืม
เบยเบยหน่อยฮะ
เอ
อืม
อโอ้โหมีกระแสตามมา
นะ
ครับ
มากมายนะครับอันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลย
ครับ
อืม
นะครับที่ Sky Sport เขาวิเคราะห์มาเป็นหัวข้อแรกนะครับหัวข้อต่อมานะครับปัญหาของโชเซ่มูรินโญ่ที่เกิดขึ้นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดการจัดการกับนักเตะภายในทีม
ครับ
ก็ถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ man management
อืม
ครับ
อืม
คือ Sky Sport ก็บอกเลยนะครับว่าป็อกบาไม่ใช่คนเดียวที่มีปัญหากับโชเซ่มูรินโญ่
อ่า อาจจะหัวโจกสุด
ครับ
<laughs> เออใช้คำว่าหัวโจกได้
อาจจะเป็นหัวโจก อืม
หัวโจกแต่ใน
เออ
subset ของหัวโจกเนี่ย
ก็มีแยกออกไปอีก
อืม
อย่างซีซั่นเนี้ยโอเคแหละว่าลุคชอกับอองโตนี่มาร์ซิยาว
อืม
กลับ
ครับ
อาจจะกลับมาได้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมูรินโญ่ก็เคยมีปัญหากับลุคชอ
มา อ่า ใช่
อืม
เคยทะเลาะกับมาร์ซิยาวที่มาร์ซิยาวหนีซ้อมเพื่อไปดูภรรยาคลอด
อืม
เออ
อะไรต่างๆซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้ด้วยแต่มีคนอื่นๆอีก
อืม
ซึ่งทำให้พอมีปัญหากับนักเตะรายบุคคลแบบนี้
ครับ
อืม
ผมมองว่ามันเหมือนกับว่ามูรินโญ่มีปัญหา2ด้านเลยนะครับ
อืมอืม ใช่
อืม
สู้กับนักเตะก็ต้องสู้
อืม
ครับ
สู้กับบอร์ดบริหารที่ไม่ support ก็ต้องสู้
อืม
อืม
พอรับ2ทางขึ้นมาตัวเขาก็กดดันด้วย
ใช่และไม่ใช่แค่รายชื่อที่ปีเตอร์โบ๊ทกล่าวมา
ครับ
ยังมีฟิลโจนเอริกบายี่ที่ถ้าจำกันได้ในเกมคาราบาวครับที่เจอกับดาร์บี้เนี่ย
อืม ครับ
ตอนยิงจุดโทษอะนะครับ <laughs> ก็สองคนนี้ไปยิงจุดโทษแล้วยิงพลาดมูรินโญ่ก็มาตำหนิหลังเกมว่าตั้งแต่สองคนนี้ก้าวเท้าออกไปก็รู้แล้วว่าไม่เข้า
อ่าฮะ
อืม
โอ้โห
คือจริงๆมันก็ไม่ควรพูดแบบว่าพูดแล้วมันก็เป็นปัญหา
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับนักเตะ
อืมนะครับคือจุดที่มูรินโญ่มักจะโดนวิจารณ์
ครับ
นะครับตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย
ครับผม
ก็คือการให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ครับ
การวิจารณ์นักเตะของทีมตัวเอง
อืม
อืม
นะครับต่อหน้าสื่อหลายคนโดนมาแล้วอย่างที่ยก
ครับ
ใช่
ตัวอย่างมาร์ซิยาวลุคชออเล็กซิสซานเชสนะครับบุคคลเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดเป็นปัญหาในการจัดการกับบุคคล
อืม
อืม
นะครับมันก็เลยเป็นหัวข้อที่2ที่
ครับ
Sky Sport ยก
ใช่
ครับ
มานะครับหัวข้อที่3เนี่ยผมมองว่าแฟนๆแมนยูไนเต็ดทั่วโลกนะ
ครับ
เห็นด้วย
น่าจะเห็นด้วย
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องของสไตล์การเล่น
โอ้โห
นะมันไม่ใช่แมนยูไนเต็ดในยุคที่ควรจะเป็น
คือถ้าเราว่ากันถึงวัฒนธรรม
ครับ
ว่ากันถึงพื้นเพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนทราบดีว่าในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
ครับ อืม
แมนยูคือทีมที่บุกใส่คู่แข่งยิงประตูให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม อืม
แต่ด้วยสไตล์ของโชเซ่มูรินโญ่เราจะไปบอกว่าเขาผิดไหมเขาก็ไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่า
ครับ
ครับ
เขาเป็นกุนซือสไตล์แบบนี้
อืม
แต่มันก็ต้องยอมรับว่าตอนที่บอร์ดบริหารเลือกมูรินโญ่มา
อืม
คุณต้องยอมรับด้วยว่าสไตล์ของมูรินโญ่ไม่เอื้อกัน
อืม
แล้วพอ รูปแบบการเล่นไม่เอื้อ
ครับ
ผลการแข่งขันไม่เอื้อด้วย
อืม
มันถึงเป็นจุดจบของตำแหน่งกุนซือของมูรินโญ่
อืม คือเอามาเนี่ยกะว่าจะได้ผลการแข่งขันแต่ว่าไปไป
อืม
ครับ
มาผลการแข่งขันก็ไม่ได้ซึ่งมันเหมือนข้อดีมันไม่เหลือแล้ว
ใช่ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมก็ดูจากตอนแรกจริงๆปีที่แล้วอ่ะ ฤดูกาลที่แล้วตอนเริ่มต้นอ่ะ10นัดแรกเหมือนดูดีนะ
อืม
10นัดแรกยิงไป33ประตูประมาณนั้น
โอ้โห
คือเริ่ม10นัดแรกฤดูกาลที่แล้วดี
ครับ
อ่า
แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงตอนเนี้ย
อืม
ก็กลับไปวังวนเดิมๆยิงไม่
อืม
โอ้โห
ได้บ้างเสมอ0-0บ้างโดนทีมเล็กยิงบ้าง
อืม
ครับ
อืมอืมครับคือเรื่องของเกมรุกเนี่ยอ่ะมีปัญหาก็จริงนะครับแต่
ครับ
ในความที่เป็นโชเซ่มูรินโญ่มักจะขึ้นชื่อเรื่องของเกมรับ
อืม
นะอย่างที่เคยคุมเชลซีครั้งหนึ่งก็โหเล่นระบบแบบเหนียวแน่น
ครับ
ครับ
นะครับมาแมนยูไนเต็ดนะครับฤดูกาลที่แล้วโอ้โหยอดเยี่ยมมากเสียประตูน้อยมากแต่ว่าในฤดูกาลนี้มันแตกต่างออกไป
อืม
อืม
ใช่
แนวรับของพวกเขาเนี่ยเสียประตูเป็นว่าเล่นเลยแล้วที่สำคัญคือโดนคู่แข่งส่องประตูเนี่ยโอ้
อืม
ครับ
โหแต่ละเกมเนี่ยถือว่าเกินหลัก10ครั้ง
ก็มีสถิติมาให้ดูกันด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า จำนวนที่แมนยูเจอ
อืม
อืม
คู่แข่งส่องเนี่ยเยอะขนาดไหน
อ่า
อืม
นี่คือมากที่สุดในฤดูกาล 2018 ถึง 2019
ครับ
โดนลิเวอร์พูลส่องไป 36 ครั้ง
ครับ
โอ้โห
อ่ะแต่ไปดูอันอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นแมนซิตี้ที่อยู่ในชาร์ตใน
ครับ
6 อันดับแรกเนี่ย
คือแมนซิตี้โอกาสยิงฮัตเดอร์สฟิลด์นะครับ
ครับ
32 ครั้งเข้าใจได้
อืม ครับ
แมนซิตี้ยิงไบรตัน28 ครั้งเราเข้าใจได้ แมนซิตี้ยิงฟูลแลม28 ครั้งเราเข้าใจได้
อืม
ครับ
แต่ลิเวอร์พูล ยิงเยอะ ดีไหมก็ดีแต่มันไม่ควรเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่า ขณะเดียวกันแมนยูไนเต็ดมีโอกาสยิงในเกมนั้นแค่ 6 ครั้ง
ใช่ครับ
โอ้โห
ซึ่งมันแย่มากแล้วนับตั้งแต่มูรินโญ่มาอยู่กับทีมเนี่ยถ้านับแค่ในบรรดาทีม top six
ครับ
อืม
ยิงได้น้อยที่สุดในบรรดาทีม top six เลย
อืมคือกลางออกมาหมดเลยนะครับ
โอ้โห
ใช่
มีแมนซิตี้ลิเวอร์พูลสเปอร์เชลซี
อืม
ครับ
อาร์เซนอลแล้วก็แมนยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่ปี
ครับ
2016 เนี่ยแมนยูยิงไป
อืม
97 ลูก
ครับ
ถือว่าน้อยมาก
มันยังไม่เพียงพอ
ในบรรดาทีมบิ๊กซิกเนี่ยน้อยสุดเลยนะ
มันไม่เพียงพอนะ
ๆเออนะครับคือสถิติมันไปแทนที่แบบแมนยูจะไปใกล้เคียงกับบิ๊กซิกด้วยกัน
ครับ
ดันไปสูสีกับไบรตันอย่างงี้ไปสูสีกับเบอร์ลี่อย่างงี้
ครับ อ่า
ครับ
นะครับมันเลยเห็นเกิดเป็นภาพที่มันชัดเจนแบบนี้
นะ
มันก็จะกลายเป็นไปสอดคล้องกับเรื่องของสไตล์การเล่นอีกนั่นแหละ
อืม
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยมูรินโญ่เล่นเกมไม่สนุกแต่ถ้าเกิดมี
ถูกต้อง ครับ
trophy ติดมือ
อืม
ยังไงเสียเขาก็จะมีเครดิตตรงนี้รองรับ
อื
ครับ
แต่เวลาเนี้ยมันกลายเป็นว่าเกมรุกก็ยิงไม่ค่อยเยอะแต่เกมรับเสียเยอะ
ม อืม
กระจุย
และ trophy ไม่มีด้วย
อืม
ครับ
จุดนี้เป็นจุดสำคัญของมูรินโญ่เลย
ครับ
อืมครับทุกอย่างมันเลยสอดคล้องกันหมด
นะครับ ใช่ครับ
อ่า
นะครับหัวข้อต่อมานะครับที่เป็นปัญหาของมูรินโญ่นะครับนั่นก็คือการเสริมทัพที่ล้มเหลวหัวข้อนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศพูดถึงกันเยอะ
อืม ครับ อืม
ครับ
นะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไปตำหนิทางบอร์ดบริหาร
ครับผม
นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มาตำหนิทางโชเซ่มูรินโญ่เหมือนกันเพราะทั้งสองฝั่งเนี่ยมีทั้งตัวนักเตะมี
อืม
ครับ
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมูรินโญ่ผิดพลาดเองที่ตัวที่เลือกมาเนี่ยไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้
ครับ อ่าฮะ
ครับ
ส่วนบอร์ดบริหารก็ผิดพลาดในกรณีที่ไม่เสริมทัพตามที่มูรินโญ่ต้องการ
อืม
คือเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมมองว่ามันผิดทั้งคู่ครับ
อืม
ถามว่ามูรินโญ่ผิดตรงไหนผมว่าผิดตรงที่ว่า บอร์ดบริหารก็ให้เงินเสริมทัพเกือบ400 ล้านปอนด์
อืม
ครับ
แล้วนักเตะหลายคนเขาก็เลือกเข้ามาเอง
ครับ
เมื่อวานนี้สกายสปอร์ตมีการทำสรุป10 คนที่มูรินโญ่ซื้อมา
10 คน
อืมอืม
ปรากฏว่ามีถึง6 คนที่เขาโหวตกันทั่วโลกว่า
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อืม
และผ่านเนี่ยมีแค่3 คน
ครับ
อีก1 คนเนี่ยก็คือเท่าตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าถ้าเกิดถามมูรินโญ่
อืมอืม
ผิดไหมเขาผิดตรงนี้แหละครับ
ครับ
เขาได้เงินเสริมทัพแต่เขาเสริมได้ไม่ดีพอ
อ่า ก็ลองดูอย่างรายชื่อที่เขายกมาเนี่ย
อืม อืม
ครับ
บายี่ลินเดเลิฟเนี่ยรวมกัน60ล้านปอนด์ถามว่าแก้ปัญหาแนวรับได้หรือยัง
อืม ยัง
ยัง
อืม
จัง
ใช่ไหม
ใช่
นี่ก็ถือว่าไปไม่รอดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
มาคิทายานเนี่ยฟอร์มกับดอร์ทมุนด์ก่อนย้ายมาสุดยอด
อืม
อืม
แต่พอมาแล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอด
ก็ถ้าสุดยอดจริงผมว่าแมนยูคงไม่เอาไปแลกกับอเล็กซิส
อืม อืม
ถูกไหมครับ
อ่าเอาอเล็กซิสมาฟรีจริงแต่ค่าเหนื่อยโอ้โห
400,000 ปอนด์
โอ้แพงมหาศาลเลย
แต่ว่าผ่านไป30นัดยิงได้4ประตู
อืม
แล้วเหมือนที่ผมบอกครับจุดนี้ผมว่ามูรินโญ่ก็ผิด
นะครับ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ตำหนิมูรินโญ่ทั้งหมดเพราะผมมองว่าบอร์ดบริหารแมนยูก็ผิดพลาด
อืม
ครับ
คือถ้าเกิด คุณไม่คิดจะ support ตัวโชเซ่มูรินโญ่แบบเต็มร้อย
ครับ
บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรต่อสัญญากับโชเซ่มูรินโญ่เมื่อฤดูกาลก่อน
อ่า
การที่บอร์ด
ถูกต้องถูกต้อง
ของแมนยูที่นำโดยลอร์ดเอ็ดวูดเวิร์ด
ครับ
ท่านหลอดนะ
จริงๆไม่มีลอร์ดนะครับพวกเราเติมกันเอง
ต้องเพิ่ม
<laughs>
นะครับ
ยศให้เขา
เพิ่มยศให้เขาหน่อยการที่เขามอบสัญญาให้มูรินโญ่มันคือการมอบความกระหายมอบ
เออ
passion ให้กับโชเซ่มูรินโญ่
อืม
แต่พอมอบแล้วมูรินโญ่ขอเซนเตอร์ฮาล์ฟคุณไม่ให้มูรินโญ่ขอปีกขวาคุณไม่ให้
อืมอืม
แบบนี้ผมเลยมองว่ามูรินโญ่ก็ผิดบอร์ดบริหารแมนยูก็ผิดผิดทั้งสองฝั่ง
อืม
อ่ะผิดกันไปคนละครึ่งแล้วกัน
อืม
ใช่ครับ
อืมนะครับก็เลยนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ4หัวข้อหลักๆเลยที่ทำให้สโมสรตัดสินใจปลดโชเซ่มูรินโญ่
อืม
ครับ
นะครับคือถ้ามันไม่มีปัญหาจริงๆนะสโมสรไม่ตัดสินใจจ่ายเงิน24ล้านปอนด์
ครับ ครับ
ปลด
ซึ่งมันเป็นเงินจำนวนที่มันสามารถเล่นแร่แปรธาตุนำไปเสริมทัพเป็นนักเตะตัวดีๆได้
เออ
ครับ
ใช่
นะครับมาทุ่มให้กับเงินชดเชยของมูรินโญ่
ครับ
เอามาซื้อ
หลายคนไปแซวครับ
อ่ะฮะ
มูรินโญ่โดนปลดแต่ได้เงินชดเชยเป็นพันล้านบาท
อืม
นะครับแต่ด้วยคุณค่าครับทุกคนต้องมีงานทำ
ครับ
อืม
นะครับมูรินโญ่อาจจะว่างในช่วงคริสต์มาสก็จริง
อ่
ครับ
นะครับแต่มันเป็นจุดด่างพร้อยในอาชีพของเขา
า ใช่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 
อืม
นะครับหัวข้อต่อมาที่เราจะพูดถึงนะครับเราทราบกันไปแล้วนะครับว่าคนที่เข้ามารับหน้าที่นะครับคุมทีมชั่วคราวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้นะครับโอเล่กุนนาโซชา
ครับ อ่า
นะอดีตนักเตะของพวกเขานี่แหละ
ครับ
เพชฌฆาตหน้าทารก
หรือว่าถ้าเรียกกันแบบภาษาบ้านๆหน่อยก็น้าโอเล่แบบว่าที่แฟนบอลเมืองไทย
อ่า
นี่ดูหน้าตาครับยังเหมือนตอนอายุ20กว่าๆอยู่เลย
เรียกกัน
<laughs> เขาหน้าเด็กจริงๆโอเล่กุนน่าโซชา
นี่ครับ นะครับก็ โซชาเนี่ยเพิ่งจะต่อสัญญากับคุมโมทีมในนอร์เวย์ไปจนถึงปี 2021 แต่ว่าแมนยูไม่สนครับ
ครับ
บอกว่าขอดึงมาร่วมงานหน่อยอยากจะได้
ก็ผมจะเอาอ่ะ
ฉีกก็ฉีกอะ
แต่คงค่าฉีกคงไม่เท่ากับมูรินโญ่แน่นอน
สัญญา ใช่ไม่เท่าไหร่
ผมว่าเผลอๆถึงแม้จะเพิ่งต่อแต่ผมว่าคุยกันได้
คุยกันได้คุยกันได้
เพราะว่านี่มันคือโอกาสสำคัญของโอเลกุน่าโซชาเลย
นะครับ
นะครับ
อ่า
แล้วอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราจะคุยกันโซชาดีพอหรือเปล่า ดีพอจะพาแมนยูไนเต็ดเนี่ยกลับเข้าสู่ทิศทางที่ควรจะเป็นไหม
อืม
คือถ้าว่ากันตามแถลงการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าให้โซชาเป็นกุนซือคนใหม่
อ่า ครับผม
แต่ในเว็บไซต์แถลงการเขาบอกเลยว่าโซชา has been appointed as caretaker manager until the end of the 2018-19 season
ครับ
อืม
เป็นการบ่งบอกเลยว่าโซชาคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปถามความเห็นของบอร์ดบริหาร ผมว่าเขาคงมองแค่จนจบซีซั่นจริงๆนั่นแหละ
ครับ
อืมอืม
ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้คุมแบบยาวๆ
อ่า
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวงการฟุตบอลอะไรก็ไม่แน่นอน
ถูกต้อง
ใช่
ถ้าวางแผนให้คุมชั่วคราวแต่ถ้าเกิดผลงานของโซชามันปังขึ้นมา
อืม
อ่า
โอกาสที่จะได้คุมต่อก็มีความเป็นไปได้
อ่าอย่างที่ปีเตอร์โบสพูดเลยยกตัวอย่างสมมุติว่าพาทีมจบ
อืม ครับ
top four ได้
อ่
ครับ
ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะเปแอสเชเข้ารอบลึกๆได้แชมป์หรือเปล่าไม่รู้แต่เข้ารอบลึกๆกว่านี้
า อืม อืม อืม
ครับ
ผลงานถ้ามันน่าจับตา จับต้องได้เนี่ย
อืม
ผมว่าบอร์ดก็อาจจะเก็บไปคิดสักนิดนึงเอามาถัวเฉลี่ยกับ
อืม
เป้าหมายที่เล็งเอาไว้เอ๊ะ
ครับ
อืม
มีโซชาเป็นหนึ่งในนั้นแหละไปเปรียบเทียบกับเป้าหมายอื่นๆอีกทีหนึ่งในตอน
อืม
ใช่
ซัมเมอร์ได้
คือถ้าเกิดใคร
อืม
อืม
ยกตัวอย่างไม่ออกนะครับเหมือนตอนที่โรเบโต ดิมาเตโอ
ครับ
ครับ
พาเชลซีเป็นแชมป์ยุโรป
อืม
ตอนนั้นก็เป็นกุนซือชั่วคราว
ครับ
วางจะให้จบซีซั่น
ครับ
แต่พอเป็นแชมป์ยุโรปได้เป็นแชมป์ FA ครับด้วย
อืม
บอร์ดบริหารเชลซีก็ต่อสัญญาออกไปพอมีโอกาส
อืมแล้วปีต่อมาเป็นไงครับ
ปีต่อมาก็โดนไล่ออกอยู่ดี
ครับ
นะครับก็นี่คือโอกาสที่สามารถเกิดขึ้นได้
อืม
ครับ
อ่า
นะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตัวโซชานะครับแต่
ครับ
ทางสำนักข่าว BBC
ครับผม
ครับผม
เขามีหัวข้อมาวิเคราะห์กันว่าหรือจริงๆแล้วนะครับเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่โซชา ยังมีคนอื่นๆที่เขามองว่าควรจะเป็น top class มากกว่านี้
แล้วเขามีการยกคุณสมบัติที่เหมาะสมจะคุมแมนเชส
อืม
ครับผม
เตอร์ยูไนเต็ดมาด้วยนะครับ
อะไรบ้างอ่ะ
อืม
5ข้อ
อืม
อย่างแรกนะครับใช้ประโยชน์จากการทุ่มเงินนักเตะให้คุ้มค่าที่สุด
คือข้อนี้คือย้อนแย้งกับมูรินโญ่โดยตรงเลย
อืม
<laughs> ข้อ2สามารถพัฒนาผู้เล่นเยาวชนได้
โอ้โห
ครับ
คือจุดนี้เป็นจุดที่มูรินโญ่โดนวิจารณ์มาตลอดอาชีพค้าแข้งนะ
ครับ
อาชีพการเป็นกุนซือ
กุนซือนะฮะ
อ่า
นะครับ คือไม่ค่อยให้โอกาสเด็ก
อยู่ทีมไหนก็ไม่ค่อยให้โอกาส
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ข้อ3เนี่ยผมว่าขัดแย้งกับมูรินโญ่สูงสุดเลย
ครับ
คือคนนั้นต้องเข้าใจในปรัชญา
โอ้โห
วัฒนธรรมสโมสร
อืม
ซึ่งทุกคนต้องทราบดีว่าปีศาจแดงเป็นทีมที่เล่นเกมรุก
นี่คือเป็นแฟนแมนยูคือเขาเป็นแฟนแมนยูตั้งแต่หัวยังไม่งอกจนตอนนี้หัวงอกแล้วผม
เออ
<laughs>
ว่าวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างเขาซึมซับได้หมด
นี่มันซึมซับหมด
ซึมซับนะ
นะครับ
ข้อที่4สามารถสร้างบรรยากาศดีๆให้กับนักเตะแล้วก็สตาฟได้
อืม
อืม
นะครับก็คือพูดง่ายๆอีโก้เยอะ
อืม
ครับ
ๆนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคุณต้องสามารถทำงานให้สอดคล้องกับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคหรือว่าผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรได้
อืม โอ้โห ตรงนี้นะครับ นี่แหละเป็นคุณสมบัติของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลย
โอ้โห
ทั้ง 5 ข้อนะครับแต่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้
ครับ
ยากเลย
เป๊ปเป็นไปไม่ได้
อืม
ดังนั้น การวิเคราะห์ของ BBC เลยมี choice อื่นขึ้นมา
3 คน
ครับ
ว่าเฮ้ยใครที่มันสอดคล้องกับ 5 คุณสมบัตินี้มากที่สุด
ครับ
อันดับหนึ่งครับ
ครับ
โปเชติโน
ก็โปเชติโน่มีข่าวกับปีศาจแดงมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
จุดที่โปเชติโน่สอดคล้องกับ5ข้อที่ผ่านมา ข้อที่ชัดเจนที่สุดก็คือเขาสามารถพัฒนา
อืม
ครับ
ผู้เล่นเยาวชนได้
อืม
อืม
นักเตะอย่างเดเล่
อืม
อัลลี่แฮร์รี่เคนคริสเตียนเอริกเซนพวกนี้
อืม
ได้ดิบได้ดี
ครับ
ก็เพราะโปเชติโน่
อืม
จุดนี้บอร์ดบริหารอาจจะมองว่าพอชสามารถผลักดันตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ปัญหาคือมันไม่ใช่แค่แมนยูทีมเดียวที่อยากได้
อืม
เรอัลมาดริดก็อยากได้คนไปแทนที่ซานเตียโกโซลารี
ครับ
และอีกหนึ่งปัจจัยคือ โปเชติโน่เพิ่งต่อสัญญาไปสัญญาอีกนาน
อืม
ครับ
ค่าฉีกสัญญา34ล้านปอนด์
ครับ
คุณปลดมูรินโญ่24ถ้าคุณอยากได้โปเชติโน่ในช่วงซัมเมอร์นี้คุณก็ต้องจ่ายอีก34ล้านปอนด์
ครับ เออ อืม
เอานะแต่ถ้าแมนยูอยากจะเจ็บแต่จบเนี่ย
ครับ
<laughs> ก็ต้องทุ่มอ่ะเต็มที่
ครับ
เออนะครับ
50 กว่าล้านไปก็ต้องทุ่มอ่ะ
จริงๆผมแนะนำนะอีกหนึ่งคุณสมบัติของโปเชติโน่นะ
ครับ
ครับ
ยังไง
ไม่ต้องใช้เงินเสริมทัพก็สามารถผลงานดีได้
อ่า
<laughs> อันนี้พูดถึงเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา
แต่คนก็จะตั้งคำถามเหมือนกันแล้ว
เออ
trophy ล่ะ
เออแล้วถ้วยแชมป์ล่ะ
เออ
ครับ
มันจะยังเหมาะสมกับโปเชติโน่หรือเปล่า
คือยังไม่มีอะไรการันตีสักอย่างเลยอยู่
ใช่
อืม
กับสเปอร์เนี่ยเราเห็นว่ามันมีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ถึงเส้นชัย
ครับ
อืมอืม
สักทีถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับคือต้องยอมรับว่าความคาดหวัง
ครับ
ของแฟนบอลท็อตแนมฮอสเปอร์กับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเองนี่มันแตกต่างกันเลยนะเป็นแบบลิบลับเลยสเปอร์อาจจะพอใจตรงจุดนี้เขาสามารถติด
อ่า โอ้โห ครับ
top four สามารถไปเล่นในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทุกฤดูกาลนี่พอใจแล้วแต่แมนยูไนเต็ดเขาเหนือกว่านั้น
พอใจ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้คือยังไม่ตอบโจทย์
จริงจริงจริง
ทุกวันนี้คือมองเห็นแมนซิตี้เป็นเต้ยของวงการฟุตบอลอังกฤษเนี่ยผมว่าพวกเขารู้สึกเจ็บปวด
เออ ใช่
ครับ
อืม
แน่นอนนะครับ
คือผมมองว่าโปเชติโน่เนี่ยทรงก็ประมาณมาริซิโอซารี
นะครับ อืม
อืม
ทำทีมเล่นสนุกแต่ trophy ยังไม่มี
อืม
จุดนี้ต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะบารมีเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ก็ถ้าจะมาจริงๆก็เป็นโอกาสอันดีในการพิสูจน์ตัว
อันดีครับใช่ครับจริงครับ
คือถ้าพิสูจน์ตัวกับแมนยูไนเต็ดได้ทีนี้คุณพิสูจน์ได้หมดเลยทุกอย่าง
จริง
อืมอืมนะครับ
ใช่
อันนี้เป็น choice แรกนะครับ choice ที่2ถามหาถ้วยรางวัล
ครับ อ่า
ถ้วยรางวัลมาก่อนอันดับแรกนะครับเราจะนึกถึงซีดีซีดานทันที
ครับ
ซีนิดินซีดานี่ที่ใช้เป็นกองกลางลิเวอร์พูลครับ
และสีดุ้มครับ
สีดุ้ม
นะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
คือ ม้วนได้เหมือนกันแต่ว่าคุณภาพยิงเนี่ยคนละเรื่อง
เออ เออนะครับซีดานนะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่มูรินโญ่ยังไม่มีปัญหาภายในทีม
ครับ
ครับ
นะครับตั้งแต่เขาประกาศอำลาตำแหน่งกับเรอัลมาดริดนะครับมีข่าวอย่างต่อเนื่องเลยโอ้โหแฟนๆแมนยูอยากจะได้มาก
อืม
แล้วจุดแข็งคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ๆครับ
ซีดานเป็นคนฝรั่งเศส
อืม
ปอล ป็อกบากับอองโตนี่มาร์ซิยาล
อืม
ก็เป็นคนฝรั่งเศส
อืม
อาจจะทำงานกันคลิกกันก็ได้
เออคงไม่มีมา caption this แล้วนะไม่ได้
<laughs> ไม่น่าจะมีแล้ว
ไม่ได้
นะครับนี่ตอบโจทย์หลายข้อเลยนะ
นะครับ แต่ก็มีข้อหนึ่งที่ BBC เขาตั้งข้อสงสัย
เออ
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่งและมันสอดคล้องกับที่พอลสโคเคยแสดงความเห็นไว้ว่า
อืม อืม
ซีดานคุมมาดริดมันมีซูเปอร์สตาร์เต็มไปหมดแต่ถ้ามาคุมแมนยูมันต้องบูรณะทีมใหม่ตั้งแต่
อืม
กองหน้ายังกองหลังเว้นโกไว้คนหนึ่งดาวิด DKR อ่ะ
เออ
มัน
อืม
นะครับ
ต้องปรับเยอะเหมือนกันซีดานจะยอมรับความเสี่ยงจะยอมรับความท้าทายนี้หรือเปล่า
ครับ
แต่เรื่องดาวรุ่งเนี่ยผมก็มีแก้ต่างให้ซีดานนะเขาพยายามผลักดันลูกเขาอยู่ตลอดเวลา
อ่า เอนโซเหรอเอนโซซีดาน
เขาพยายามผลักดันอยู่ตลอด ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะมาแก้ขัดได้ไหม
แต่ผลักไม่ขึ้น คือผลักไปแล้วเขาก็ผลักกลับลงมาใช่ไหม
ครับ
นะครับ
ที่สเปน
อ่ะอันนี้เป็นคนที่2
อืม
ครับ
นะครับผ่านพ้นไปคนที่3นี้นะครับคือมีข่าวตั้งแต่ซีดามูรินโญ่จะเข้ามาซะอีก
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับดิเอโกซิเมโอเน่นะครับของแอตเลติโกมาดริด
ครับ
อืม
ก็ซิเมโอเน่เนี่ยครบทั้งชื่อเสียง
อืม
ครบทั้งความสามารถ
อืม
ครับ
ครบทั้ง trophy เพราะเคยสามารถแย่งแชมป์กระชากแชมป์ลาลิก้ามาจากบาร์ซ่าแล้วก็เรอัลมาดริดมาแล้ว
อืม เออ อืม ครับ
แต่จุดหนึ่งที่ซิเมโอเน่ดูจะเป็นปัญหาก็คือปรัชญาในการทำทีมของเขาแทบไม่ต่างกับโชเซ่มูรินโญ่คือเป็นโค้ชที่เน้นความรัดกุมเป็นหลัก
อืม
อาจจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่เวอร์ชันอัปเกรด
อืม
เวอร์ชันมาแล้วเป็นมูรินโญ่
เออ
4.0 อะไรแบบนี้
เอ
แต่สมมุติถ้า
อ
4.0 แล้วมาเจอปัญหาที่นี่
ครับ
มันอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆอีกครั้ง
ครับ
อืมอืม
หนึ่งก็ได้ถูกไหม
ใช่ใช่
ครับคือจุดเด่นที่เราเห็นนะครับตราหมีแน่นอนคือเล่นเกมรับเหนียวแน่น
อืม ครับ
อืม
การใช้ลูก counter attack
ครับ
จู่โจมคู่แข่งนะครับซึ่งพอมาอยู่แมนยูก็กลัวจะซ้ำรอยมูรินโญ่อีก
ครับ
เออ
แบบนี้มันจะเกิดความแตกต่างหรือเปล่า
ใช่
นะครับอันนี้เป็นจุดที่ BBC เขาวิเคราะห์มา
อืม คือแต่ละคนก็ยังไม่ครบคุณสมบัติ
ครับ
5 ข้อที่
อืม
อืม
BBC เขียนมาถ้ามันครบเนี่ยมันก็ perfect นะแต่
ครับ
อืม
ว่ามันยังไม่ครบไงแต่ละคนขาดข้อหนึ่งบ้างขาด2ข้อบ้าง
จริงๆผมเห็นด้วยกับขวัญใจเลยถ้าเอาคนที่ครบ5
เออ
เป๊ปกวาร์ดิโอลา
คุณสมบัติเป๊ปกวาร์ดิโอลา
<laughs> แต่มันเป็นไปไม่ได้
โอ้
ครับ
เป็นไปไม่ได้
impossible เลยครับ
นะครับนี่คือ3ชื่อ 3ชื่อที่มีโอกาสนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจอยู่
ครับ
ครับ
นะครับอนาคตเราไม่สามารถตอบได้
ครับ
อ่า
ว่าที่สุดแล้วใครจะได้เข้ามาคุมทีมนะครับแต่เราอยู่กับปัจจุบัน
ปัจจุบันอืม
เรามาพูดถึงโซชากันหน่อย
อ่า
เขาบอกว่าช่วงเวลาเนี้ย
ครับ
คือช่วงเวลาที่ดีเลยที่แมนยูไนเต็ดตัดสินใจปลดมูรินโญ่และแต่งตั้งโซชาเพราะโปรแกรม5นัดหลังจากนี้
อือหือ
ครับ
อาจจะเบาหน่อย
มาดูโปรแกรมของปีศาจแดง 5 นัดหลังจากนี้กันหน่อยนะครับ
อืม
ก็พรีเมียร์ลีกจะไปเยือนคาร์ดิฟเล่นในบ้านเจอฮัดเดอร์สฟิลด์เจอกับบอร์นมัธแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลจากนั้นมีโปรแกรม FA ครับเจอกับเรดดิ้ง
อืม
ผมมองว่า พอบอร์ดบริหารแมนยูปลด เร็วแบบนี้ มูรินโญ่โดนไล่ออกตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่นแบบนี้เขาอาจจะมองว่าถ้าเกิดจะมองหา turning point
อืม
ครับ
มองหาจุดเปลี่ยนให้กับสโมสรก็ควรจะเป็นช่วงที่โปรแกรมมันไม่หนักจนเกินไป
อืม
ครับ
เอาโซชามาคุมเจอกับทีมที่มีโอกาสชนะสูงๆอาจจะเป็นการกู้คืนความมั่นใจให้ปีศาจแดงก็เป็นได้
อืม อย่างนัดไปเยือนคาร์ดิฟเนี่ยผมอยากให้จับตามองเลย
อืม อืมอืม
ครับ
นักเตะอาจจะวิ่งให้น้าโซชาเนี่ยเป็นม้าเลยนะ
อ่า
<laughs> คือ วิ่งแบบต้องเอาผลก็
อาจจะเห็นความแตกต่าง
อาจจะเห็นความแตกต่างตั้งแต่นัดแรกเลยด้วยซ้ำนะ
ครับ
นะครับนี่มีระยะเวลาประมาณสัก 3-4 วัน
อ่าฮะ
ครับ
นะครับเราจะได้เห็นลูกากูฟิตหุ่นกลับมาผอมเพรียวก็ได้
อันนั้นผอมเร็วไปต้องกินยาลดน้ำหนักแล้วอันนั้น
<laughs> ไม่ได้
เห็นที่เขาแซวกันไหมครับก็ตู้เย็นเบอร์5 ประหยัดไฟ
นะครับ ครับ
อ่า
อันนี้ตู้เย็นเบอร์9ประหยัดประตู
เออ
ผมไม่ได้แขวะนะแต่เขาแซวกันในโลก
<laughs>
เออ
โซเชียล
โอ้โหนะครับพอเห็นโปรแกรมแบบนี้นะครับเราก็มาดูทิศทางหลังจากนี้ว่าเป้าหมายจริงๆอย่าง
ครับ
อืม
ที่โค้ชแอคพูดไปนะครับตอนนี้เขาต้องพยายามประคับประคองให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่หลุดจากตำแหน่ง top four ให้ได้ก่อนคือสามารถกลับขึ้นไปให้ได้และไม่หลุด
ครับ ตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่
ยังมีโอกาสอยู่
ครับ
อืม
นะครับอย่างที่โชเซ่มูรินโญ่พูดเอาไว้ลุ้นแชมป์เนี่ยเราตัดออกไปเลยนะครับคือตามภาคทฤษฎี19
ครับผม
ครับ
แต้ม
เป็นไม่ได้
เป็นไปได้แต่ปฏิบัติจริงๆ
คือนอกจากตัวเองชนะที่เหลือทั้งหมดก็ต้องสะดุดหมดเลยอ่ะคือไม่ใช่แค่สะดุดทีมเดียวด้วยนะ
ครับ
ครับ
เออ
ซึ่งมันเป็นงานยากมาก
แต่ว่าดูจากทีมงานที่โซชาจะได้ร่วมงานด้วยแต่ละคนก็น่าสนใจนะครับ
ๆ
ครับ
ไมเคิลคาริกนะครับ
อืม
มีไมค์ฟีแลนดึงกลับมาช่วยด้วยนะ
อ่า
อืม
ครับแล้วก็มีคีแรนแมคเคนนา
ครับ
คนนี้ในเกมแดงเดือดถ้าใครสังเกตดีๆมูรินโญ่นั่งตรงกลาง
อืม
คนซ้ายของเราคือคาริก
อืม
คนขวาก็คือแมคเคนนา
อ่า
อืม
คนนี้สกายสปอร์ตเขาชมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับชมเพราะว่าคนนี้มีประสบการณ์คือ เจ็บตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็เข้าวงการมาเป็นโค้ชตั้งแต่อายุยังน้อย
อืม
ครับ
อยู่กับเยาวชน U18 สเปอร์ แล้วก็มาคุมเยาวชน U18 ของแมนยูแล้วก็เนี่ยถูกดันขึ้นมาแทนผู้ช่วยโค้ชของมูริน
อืม
ครับ
โญ่ที่เพิ่งโดนปลดไป เฟเรล่าใช่ไหม
ลุยฟาเรีย
เอ้ยหลุยฟาเรียขออภัย
อืม
ครับ
อืม
นะ
นะครับฟาเรียนี่เขาก็ออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่
นะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นทีมงานชุดเดิมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือโซชาเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับ
อืมนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับหลังจากนี้ว่าทิศทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ครับ
เมื่อมีการเปลี่ยนหัวเรือใหม่
อ่ะ
นะครับอาจจะดีขึ้นได้นะครับหรือ
อืม
อาจจะแย่ลงใครจะไปรู้ว่า5นัดหลังจากนี้ อาจจะพลาดก็ได้
อืม
ทุกอย่างครับโลกของฟุตบอลมันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ
อ่ะ ครับ ถูกต้อง
ใช่
นะครับโซชาเปียงเปียงปังปังจบฤดูกาลได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
ได้สัญญาถาวรก็สามารถเกิดขึ้นได้
อ่ะ ใครจะไปรู้
อาจเหมือนที่มาเตโอก็ได้
นะครับใครจะไปรู้นะครับ
เออ รอติดตามดีกว่า
ถูกต้องนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับจาก2สื่อหลักๆของอังกฤษ
อืม
ครับ
นะครับ Sky Sport และก็
ครับ
BBC ที่วันนี้เราเอามาเจาะประเด็นกัน
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปรายการดีๆของเราทั้ง Siamsport ฮาล์ฟไทม์
ครับ
และ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ
ครับ
ไปกด subscribe Channel YouTube Siamsport ให้ดีเราจะเสิร์ฟประเด็นร้อน
อืม
ครับ
แบบนี้ให้ท่านผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
อืม
เสพกันเต็มที่
ครับ
นี่คือเว็บไซต์กีฬาอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ถูกต้องครับ
นะครับอย่าลืมนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมลูกหนังไม่ได้จบแค่ในสนาม
ครับ
วันนี้ Siamsport เจาะประเด็นหมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ